สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอในหัวข้อ ASEAN Beyond 2015 ตอนรวยจนคนอาเซียน 1. ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ บางประเทศสมาชิกอาเซียนมีการพัฒนาที่ไม่เท่าเทียมกัน บางประเทศเติบโตอย่างรวดเร็ว มีการลงทุนจากต่างชาติ และมีการเมืองที่ทันสมัย ขณะที่บางประเทศยังคงพึ่งพาเกษตรกรรม และมีรายได้เฉลี่ยต่อหัวต่ำ ความแตกต่างดังกล่าวนำไปสู่ความเหลื่อมล้ำของรายได้ และคุณภาพชีวิตของประชาชน เช่น ช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนในเมืองใหญ่ และระหว่างพื้นที่เมืองกับพื้นที่ชนบทค่ะ 2. ผลกระทบต่อคุณภาพชีวิต ประชาชนในประเทศที่มีการเติบโตทางเศรษฐกิจสูง อาทิ สิงคโปร์ มาเลเซีย และไทย ได้รับโอกาสด้านการศึกษา การแพทย์ และเทคโนโลยีมากกว่า ในทางตรงกันข้าม ประชาชนในบางประเทศยังคงเผชิญความยากจน แรงงานจำนวนมากต้องอพยพไปทำงานต่างประเทศเพื่อหารายได้ ส่งผลให้เกิดปัญหาสังคมตามมา 3. การเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตและสังคม การเข้าสู่ประชาคมอาเซียนช่วยเปิดโอกาสทางเศรษฐกิจและการค้า แต่ก็ทำให้สังคมต้องเผชิญกับการแข่งขันสูงขึ้น เยาวชนรุ่นใหม่ในภูมิภาคได้รับอิทธิพลจากโลกาภิวัตน์และเทคโนโลยี ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงด้านค่านิยมและรูปแบบการใช้ชีวิต ในบางพื้นที่เกิดความเหลื่อมล้ำระหว่างคนรุ่นใหม่ที่ต้องการเข้าถึงการศึกษาและเทคโนโลยี กับคนรุ่นเก่าที่พึ่งพาอาชีพดั้งเดิม
ค่ะและ4นะคะความท้าทายและโอกาสของอาเซียน1นะคะจะมีความแตกต่างทางเศรษฐกิจและสังคมถือเป็นความท้าทายสำคัญที่อาเซียนต้องเร่งแก้ไขเพื่อให้การพัฒนามีความสมดุลและทั่วถึงค่ะ2นะคะหากสามารถลดช่องว่างระหว่างประเทศสมาชิกได้อาเซียนจะก้าวสู่การเป็นภูมิภาคที่มีศักยภาพในการแข่งขันระดับโลกค่ะแล้วในขณะเดียวกันนะคะความหลากหลายทางวัฒนธรรมและทรัพยากรของอาเซียนยังคงเป็นจุดแข็งที่สามารถต่อยอดไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนได้ค่ะ แล้วเรามาสรุปกันนะคะสารคดี ASEAN Beyond ตอนรวยจนชีวิตคนอาเซียนนะคะชี้ให้เห็นว่าภายหลังการรวมตัวของประชาคมอาเซียนเนี่ย มีปัญหาความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสังคมยังคงเป็นประเด็นสำคัญและการพัฒนาในภูมิภาคยังไม่ทั่วถึงนะคะส่งผลให้คุณภาพชีวิตของประชาชนแตกต่างกันอย่างมาก อย่างไรก็ตามนะคะ หากอาเซียนสามารถจัดการกับความเหลื่อมล้ำนี้ได้นะคะ จะมีประสิทธิภาพ แล้วก็ยังช่วยให้เสถียรภาพความมั่นคงและความเจริญรุ่งเรืองร่วมกับในอนาคตได้อีกด้วยค่ะ
ในหัวข้อที่ 3 นะครับ คาดการณ์อาเซียนในปี 2025 เมื่อครบ 10 ปีหลังเป็นประชาคมอาเซียน 1. เศรษฐกิจ การค้าเสรีในภูมิภาคเติบโตขึ้นอย่างมาก การลงทุนระหว่างประเทศสมาชิกขยายตัวและตลาดภายในแข็งแกร่งขึ้น 2. นะครับ แรงงานฝีมือ การเคลื่อนย้ายแรงงานสะดวกขึ้น <coughs> แต่แรงงานไร้ทักษะอาจได้รับผลกระทบจากการแข่งขัน 3 นะครับ การศึกษา มีความร่วมมือด้านการศึกษาและการแลกเปลี่ยนมหาวิทยาลัย และการใช้ภาษาอังกฤษในภูมิภาคมากขึ้น 4 นะครับ การเมืองและความมั่นคง ประเทศสมาชิกมีการประสานงานมากขึ้น แต่ยังมีประเด็นพิพาทบางอย่างที่ต้องเจรจานะครับ 5 นะครับ สิ่งแวดล้อม อาเซียนเผชิญแรงกดดันเรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อมร่วม เช่น หมอกควัน น้ำท่วม และภัยธรรมชาติครับ
ประโยชน์จากการชมรายการ เราได้รับความรู้เกี่ยวกับโครงสร้างและเสาหลักของประชาคมอาเซียน 2. เข้าใจพัฒนาการของการร่วมมือในภูมิภาคตะวันออกเฉียงใต้ ตระหนักถึงความสำคัญของการร่วมมือทางกลุ่มเศรษฐกิจ เห็นถึงโอกาสด้านการค้า การลงทุน และการท่องเที่ยวในภูมิภาค 5. การเข้าใจการเปลี่ยนแปลงด้านแรงงานและการเคลื่อนย้ายคนค่ะ
6 ได้มุมมองใหม่เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาความมั่นคงภูมิภาค 7 เรียนรู้ความท้าทายและอุปสรรคที่ต้องเผชิญร่วมกัน 8 ตระหนักถึงบทบาทของไทยในอาเซียน 9. กระตุ้นความสนใจในการติดตามสถานการณ์ภูมิภาค 10 สามารถนำความรู้ไปเชื่อมโยงกับการเรียนการสอนในรายวิชานั้น